สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ รัฐมนตรีสาธารณสุข แนะเอาแต่พอดีคุยกับลูกเทพระวังเข้าขั้นจิตหลอน เมื่อวันที่ 28 มกราคม 2559 ที่โรงแรมมิราเคิลแกรนด์คอนเวนชั่นกรุงเทพ นายแพทย์ปิยะสกล สกลสัตยาทรรัฐมนตรี สาธารณสุขนะครับ กล่าวถึงกระแสความนิยมแห่เลี้ยงตุ๊กตาลูกเทพ ว่าการเลี้ยงตุ๊กตาลูกเทพเพื่อช่วยคลายเหงาสามารถทำได้เพราะถือเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล เล่นชั่วครั้งชั่วคราวก็สามารถทำได้ทั้งนี้คนเราควรอยู่ในความเป็นจริงและความพอดีอย่าเกินเลยแต่ถ้าหมกมุ่นลงไปจนถึงขั้นเหมือนเกิดจิตหลอนคิดว่าสามารถพูดคุยโต้ตอบและสื่อสารกับตุ๊กตาลูกเทพได้ก็ต้องกลับมาดูตัวเอง และถ้าถึงขั้นคิดว่าสื่อสารได้ก็ขอแนะนำว่าควรไปปรึกษาแพทย์ อย่างไรก็ตามกรณีที่มีการระบุว่าที่สามารถสื่อสารได้เพราะตุ๊กตาลูกเทพได้รับการปลุกเสกขึ้นมานั้น อยากให้คิดว่าของที่ขึ้นชื่อว่าของปลุกเสกก็ถือเป็นว่า เป็นสิ่งสมมุติ ขึ้นมาไม่ใช่เรื่องจริง นอกจากนี้ยังเตือนว่าไม่อยากให้ไปหลงกับโปรโมชั่นและการโฆษณาที่หวังจะค้าขายเพื่อรายได้ เพราะอาจตกเป็นเหยื่อของการตลาดได้ ส่วนกรณีของผู้สูงอายุที่มีความนิยมเลี้ยงเพื่อ คลายความเหงาเนื่องจากไม่มีบุตรหลานใกล้ชิดนั้น ที่ทำได้ทุกอย่างมีความพอดี หากอุ้มแล้วมีความสุขอยู่บนความพอดีก็ควรปล่อยให้ผู้สูงอายุมีความสุขไป แต่คนรอบข้างก็ควรมีการสังเกตให้อยู่บนพื้นฐานของความพอดีด้วยนะครับ